อ้าวเด็กๆเอาน้องมาเล่นอีกแล้ว
แม่น้องไปอยู่ตรงนู้นน่ะ
แม่น้องไปไหนอะไม่ดูน้องเลย
น้องเมื่อกี้อยู่ข้างในคนเดียวก็เลยสงสารน้อง
สงสารน้องใช่ไหมมาเล่นกับน้องใช่ไหม ค่ำแล้วแม่น้องไปเที่ยวอีกแล้ว น้องหนาวอะเดี๋ยวต้องระวังน้องด้วยนะ
หนาว หนูอยากให้ผ้าห่ม
เดี๋ยวเขานอนกับแม่เขาได้ไม่เป็นไร ระวังด้วยลูก ระวังเขาข่วนนะลูก ตัวเล็กยังไม่ได้ไปฉีดยาเลยอ้าวน้องไปหนีไปแล้ว ระวังด้วยลูก เอาอาหารให้น้องกินหรือยัง
ต้องโยนให้เข้าให้
หนีให้อาหารน้องกินบ้างหรือยัง
ยัง
ให้น้องกินบ้างแหละ ค่ำแล้ว ให้อาหารให้น้องกินบ้างเร็ว น้องหิวแล้วมั้งนั่นน่ะ
ทำภารกิจเลย
พี่เดียเอาอาหารให้น้องกินบ้างแต่น้องหิวแล้ว
อาหารน้องอยู่ไหนอะ
น่าตั้งอยู่นะ ไปน้องจะได้กินอาหารแล้วก็น้องจะได้นอนมั้ง
ผ่านแล้วหนึ่ง ก็คือถ้ากลางแตกก็ถือว่าผ่าน
ระวังอย่าไปเล่น
เอามาแต่หนึ่ง ไปนี้
น้องไม่มีใครเป็นเพื่อนเลยเหลืออยู่ตัวเดียว ต้องเล่นกับคนนะ
เอ๊ะ
ผ่านต่อไป
ต่อไป
อืม
เขียว
อืม
โอเค
น้องชอบเล่นสนุกนะ
เก่งมาก
น้องนึกว่าของกินแน่เลย เล่นกับน้อง อืมระวังด้วยลูก
ไม่รู้จะเล่นอะไรกับน้องก็เลยเอานี้มาเล่น
อืมใช่ เอาอาหารให้น้องกินด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องหิวกลางคืน
อ๋อ วางไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปเอาอาหาร
เดี๋ยวไปนั่งที่พื้นทำไมอ่ะลูกนั่งบนเก้าอี้นู้นไป
นั่นหนึ่ง
อืม อืม หมุนกำไลเหรอให้น้องดูที่น้องจะตะครุบไหม น้องจะคุบไหมเออน้องคุบได้น้องคุบเก่ง เริ่ม
ขอแค่นี้เองอ่ะ
หมุนเร็วๆหน่อยเร็วน้องน้องคุบแป๊บเดียวเอง
โอ้ยป้าก็น้องของง่ายอุ้ยหมุนแบบนี้
เออ หมุนทีละอันเลยน้องงงไหม
<laughs>
เออน้องไม่รู้จะตะครุบอันไหนดี
เฮ้ย
น้องตาลายแล้วน้องตาลายแล้วหมุนไปหมุนมา เออน้องคุบเลยน้องคุบเลยอ่าน้องคุบ
หมุนแล้วมัน
ฝ่ามือเหมียวครับน้องแบบแปะทีเดียวหยุดหมุนเลย
หายไปไหนแล้วกัน
อืม
ไม่กินไม่ได้นะตอนนี้
แม่น้องมาแล้วพี่เบิ้มก็มาแล้ว
อุ้ย มาอย่างกับแฟนกันเลย
อืม แม่น้องเพิ่งกลับมาหาน้อง พี่เบิ้มก็ตามตูดแม่แมวอย่างเดียวเลย
มันเป็นแฟนกันเหรอ บอกนะว่าแม่แมวไปหาแฟนใหม่อ่ะ
ไม่รู้ อืม
ไม่สนใจ
ลูกยังไม่ทันโตเลยไปจะไปมีแฟนใหม่อีกแล้ว
เฮ้ยอย่าเร็วสิ
น้องยังตัวเปียกอยู่เลย
ภารกิจก็คือต้องหมุนให้ก่อนที่น้องจะแตะหมดนะ
อืม
อ่ากังเร็วเกิน เริ่มนะ
น้องคุบแบบรวดเร็วมาก
กังกัง เอาโอโอ อ่ะ
ไม่รู้
แม่หนึ่งหมุนตรงนี้ กังลูกจุ๊บ
อืม
อุ้ยเบิ้ม
ดูนะ
เบิ้มไม่โอเคเลย